ผ่านมาครึ่งปีแล้วเราเจอปัญหาทางเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะประเทศไทยแล้วก็มีปัจจัยภายนอกที่เกิดขึ้นจากสงครามการค้าสหรัฐแล้วก็ทางจีนก็ทำให้มีความระส่ำระสายในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ อันนี้จะเป็นประเด็นทำให้ประเทศไทยเองและสภาวะเศรษฐกิจหรือผู้ประกอบการในประเทศไทยเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการบริหารจัดการการผลิตก็ดีการใช้สินค้าที่เป็นสินค้าอุปโภคบริโภคที่ถูกแทรกแซงมาจากสินค้าของจีนนะครับในเรื่องของการผลิตเองนะครับจีนก็มีการย้ายฐานการผลิตเข้าไปในประเทศเวียดนามประเทศไทยอินโดนีเซียนะครับค่อนข้างเยอะการที่จีนย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศไทยเองนะครับเขาก็ไม่ได้มาใช้ material หรือใช้คนไทยในการทำงานมากนักเขาก็ยังใช้เทคโนโลยีที่เป็น robotic ใช้คนน้อยในหลากหลายข่าวที่เราเห็นก็คือบางทีก็ใช้คนของจีนบินเข้ามาทำงานเองด้วยก็ทำให้เรามีไม่ได้รับประโยชน์มากนักจากการที่จีนย้ายฐานการผลิตเข้ามาในประเทศไทยเงินมันไม่ได้หมุนเวียนอยู่ในประเทศเงินมันไหลออกนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจที่ประกอบการในประเทศไทยเองก็ต้องระมัดระวังเรื่องแล้วก็ดูแลธุรกิจของเราให้ดีคนทำงานก็ต้องดูแลงานของตัวเองให้ดีนะครับการที่ไปเสี่ยงทำอะไรใหม่ๆหรือเบิกเบิกสิ่งทำสิ่งใหม่ๆอาจจะยังไม่เหมาะในปีนี้การบริหารจัดการในมุมของการจัดการคนเนี่ยก็ต้องมีการปรับเพิ่มทักษะปรับเพิ่ม skill ให้พร้อมกับเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญที่หลายองค์กรก็มุ่งเน้นแล้วก็โฟกัสไปเรื่องเหล่านั้นปรับใช้ในเรื่องของ automation ปรับใช้ในเรื่องของกระบวนการการทำงานที่มันมีใช้เทคโนโลยีมาปรับให้มันเกิดขั้นตอนที่ดำเนินการโดยอัตโนมัติเป็น automation process พวกนี้มันก็จะทำให้มีประสิทธิภาพในการทำงานมากขึ้นนะครับอาจจะไม่ต้องใช้คนเยอะแต่เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานให้เพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องพัฒนาภายในองค์กรแล้วก็ปรับทักษะของคนในองค์กรไปพร้อมกันครับ